จังหวัดศรีสะเกษติวเข้มแนวทางการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานสากล หรือพิซซ่า พร้อมยกระดับทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือโอเน็ต วันนี้ครับที่ห้องศรีลำดวน โรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายสุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดการอบรมสร้างแบบทดสอบการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานสากลหรือว่าพิซซ่าครับ พร้อมทั้งมีการสร้างแบบทดสอบเพื่อยกระดับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือว่าโอเน็ตด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาสถานศึกษาให้มีแผนขับเคลื่อนการดำเนินงาน แล้วก็สามารถที่จะนำกรอบแนวคิดองค์ความรู้พิซซ่า แนวทางการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลไปใช้ในการส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดนะครับให้กับผู้เรียนได้จริง รวมไปถึงเป็นการพัฒนาครูให้มีองค์ความรู้ PSI ที่สามารถที่จะนำไปใช้จัดการเรียนรู้และรับรู้ และส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านภาษาอังกฤษ ให้กับนักเรียนได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญนะครับเป็นการยกระดับมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินสมรรถนะนักเรียนสู่มาตรฐานสากล และก็ยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานของนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วย ซึ่งผู้ที่เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ถึงเขต 4 และโรงเรียนเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมดนะครับ 55 โรงเรียนจำนวน 220 คน เข้ารับการติวเข้มองค์ความรู้พิซซ่า เพื่อนำไปจัดการเรียนรู้และส่งเสริมสมรรถนะด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านภาษาอังกฤษ ให้กับนักเรียนในชั้นเรียนทุกระดับชั้นได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญต้องผ่านการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานหรือว่า โอเน็ต อีกด้วยนะครับ โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 และโรงเรียนกวดวิชาแมทจูเนียร์นะครับมาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ และฝึกการออกข้อทดสอบ พร้อมนำไปเป็นข้อสอบกลางด้วย กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน